แต่ที่มันยืดยาวเพราะเราอยู่กับมันมันก็เลยไปต่อเชื้อมันก็ยาว
这样继续
แต่นี่พอเราไม่สนใจ
嗯，
เราไม่สนใจในสิ่งนั้นเราเริ่มเปิดทุกอย่าง
然后不去在意，
ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวเองไปด้วยกัน
不要
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ ไปด้วยกันสรุปไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วทีนี้มันจะออกจากเวทนา
关就这样，这样的话，它就会
มันไม่อยู่กับเวทนา มันจะออกจากเวทนา
脱离。
เวทนาก็หมดอายุกำกับ
那么这些受苦啊、苦啊、苦受啊，它也会随之而完结。
ไม่ยาก ไม่มีอะไรยาก ดำริคำว่าทุกอย่างเรื่อยๆพอดำริคำว่าทุกอย่างเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะไม่เฝ้าอยู่กับตัวเอง
所有的不会
นั่นแหละ
常会自己
มันจะไม่มัวแต่เสวยเว
它就会完结，
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน
这痛苦的时光
ไม่ใช่อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วยกันก็นึกประโยคไหนก็ได้หมด
痛苦的光
นึกกันไปประโยคนี้ประโยคนั้นมันเป็นประโยคที่ทิ้งประโยคหนึ่งมันเป็นประโยคที่ล้างประโยคหนึ่ง
它就是可以丢掉它的本质上，它是去除
มันเป็นประโยคที่มันตรัสรู้ช่วยกันแบบฉับพลัน
它是自己
หลุดช่วยกันแบบฉับพลันเป็นประโยคนั้น
帮助到
ให้เราใช้เรื่อยๆ ก็หลุดจากอารมณ์เวทนาไปเรื่อยๆเวลาที่ใช้ จะหลุดไปเรื่อยๆ
会脱离这个
ทุกอย่างมันจากการที่เราไปเกาะมันเท่านั้นเองมันก็เลยมีถ้าเราไม่เกาะมันก็จะไม่มี
所有就是因为我们如果我们不去教，那么就没有。
ทุกอย่างมันไม่เกาะเราเวทนามันก็ไม่เคยเกาะเรา
所有它本质上它抓什么，
พอเราไปเกาะมันมันก็เลย
本质上。
อยู่ด้วยกันอย่างเรา ทุกอย่างมันไม่เกาะเราทุกอย่างมันไม่เกาะ มันก็เลยมันก็ เกาะไป ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปตอนนี้
光
ไม่ไปเกาะมันแล้วตอนนี้มันก็จืดแล้วจืดจาง
这样的
แต่ให้มองมาที่สรรพสิ่งนะทุกอย่างดำริคำว่าทุกอย่างไปเรื่อยๆมันเปิดกว้างไปเรื่อยๆ
它是让它
ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาไปด้วยกันไม่เกี่ยวกับไม่มีไม่ไปด้วยกันดำริด้วยกัน
要在这里
ที่มันไม่เกี่ยวกับรักไม่รักไปด้วยกัน
在
พอเราเปิดแล้วทีนี้มันก็ไม่มีปัญหา วาสนามันจะเชื่อมต่อกับท่านเอง
那些功德很好，
เราเปิดจิตเปิดใจแล้วมันจะไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค เดี๋ยวที่วาสนามันจะเชื่อมต่อกับท่านจะได้จบให้กันง่ายๆแล้วกำลังที่มีอยู่ทั้งหมดกำลังที่วาสนาจะถูกนำไปเป็นกำลังในการโปรดสัตว์แทนนั่นเอง
会有。
ไม่ใช่มีเฉพาะแบบเรา ไอ้แบบเราเนี่ยมันเคยมันก็มีมาหลายหมู่หลายเหล่า
像我们这样的
ในอดีตจะนับสิบไม่ถ้วน
都会有
แล้วกำลังเหล่านั้นก็ถูกแปรสภาพมาเป็นกำลังในการตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์กันแบบนับไม่ถ้วนเหมือนกัน
对，它也会
ที่เคยเป็นอย่างเราไอ้ที่เป็นแบบเราเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่แบบเราเท่านั้น มันเป็นมากับมนุษย์หลายหมู่หลายเหล่าจะนับไม่ถ้วนหมู่นับไม่ถ้วนเหล่า แล้วสิ่งเหล่านั้นมันก็มีที่สิ้นสุด มีบทสรุปของมัน กำลังทั้งหลายมันถูกแปรสภาพมาใช้ในการตรัสรู้ เพราะฉะนั้นเบสิกของทำอะไรพวกนี้ใช้ทุกอย่าง ใช้ดำรินี้เรื่อยๆทุกอย่าง
所以就用所有吧，用所有这个
จากไม่เอาตัวไม่เอา
就是我自我不要我不要
ทุกอย่าง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอา
所有那些跟要和不要无关的
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันจะล้างตัวยึดติด
不要不要这些
ที่เราใช้ความยึดติดซ้อนเข้าไปในสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย
的执着，那我们的执着就会包括
มันจะถูกล้าง
那就是
นั่นแหละคือความ นะ
就我们
จะปรับดำริ
现在就重新转换，
เป็นดำริล้างดำริ
用清洗以前的执着，那就会照着
แล้วมันจะล้างไปตามนั้นมันไม่เป็น เมื่อก่อนมันเป็นดำริชนิดไม่ล้างดำริเป็นดำริเข้าไป
以前的话是清洗
ใส่มันเข้าไป
不清洗
อะไรกับอะไรอะไรกับอะไรอะไรกับ
的它都是去什么和什么去造作的东西，
เป็นดำริเป็นความคิดที่มัน สร้างสเต็ปของกรรมไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็ใช้ดำริล้างตัวดำริเอง
它是不断的在制造业啊，这样子的一个。那现在就用
ดำริล้างตัวมันเอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาก็ล้างตัวเอาไม่เอา
那些跟要和不要无关的，就是去清洗那个要
ก็อย่างนี้ขึ้นมา แล้วคำว่าทุกอย่างเนี้ย
就所有这个词的话，它就不会让你陷入到
มันจะทำให้ไม่จมปักอยู่กับเวทนา และไม่มีการจมปักอยู่กับจิต กับตัวมันเองของจิต
陷入到
จะไม่จมปักอยู่กับความเป็นตัวเองของจิต
这个任何
ทุกอย่าง
就是
ก็ดอกบัวที่มันบาน
它
จากกลีบแล้วมันบานทิ้งบาน
任何花朵的话，它就是开
จากไม่เอาไม่เอาเองไปด้วยกันอย่างนี้ก็บานทิ้งบาน
不断的去掉。
พอดำริว่าทุกอย่างปั๊บมันก็บานออกแล้ว
一旦说所有那么
ตัวนี้มันก็ทิ้งบาน
放，就是丢掉那些
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาไปด้วยกันทุกอย่างอย่างนี้มันบานทิ้งบาน
那样子啊，啊，跟这个无关的要和不要
ไอ้บานทิ้งบานนี่มันพร้อมจะเป็นหมากเป็นผลแก่สังสารวัฏ
所有放，它又是随时都
แล้วมันจะสลายตัวแช่ตัวทรงให้ทั้งหมด
是瓦解那个
ไอ้ตัวมันเองในตัวมันเองตัวเนี้ยมันจะไม่เป็นแล้วต่อไปมันจะกลายเป็น
自己的，它就不会再像
ไม่มีความ
变成一个
จะไม่ใช่อะไรในสิ่งนี้และไม่ใช่อะไรในสิ่งนั้นเลย
不是什么在这里面
จะไม่ใช่อะไรในอะไร
在外面，它就不是什么
จะไม่ใช่อะไรทั้งในใช่ในไม่ใช่เลย
是不在是和不是，
สติล้างไปเรื่อยๆเป็นนุสติแห่งมหากรุณาเดี๋ยวก็เป็นเนื้อเดียวกับองค์พุทธมหาบารมี
就不断的去清起来，起来，就是大部分，是跟诸佛是同样。